สวัสดีค่ะ มาพบกับ NSB Office อีกแล้วนะคะสำหรับท่านใดเนี่ยกำลังงงๆอยู่ว่าทำไมวันนี้มากับกล่องใบใหญ่แบบนี้นะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิป Unbox กันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมา Unbox เก้าอี้อเนกประสงค์ค่ะ ซึ่งการประกอบเนี่ยง่ายๆ ใช้เวลาเพียงไม่กี่ขั้นตอนเท่านั้นเองค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ส่วนวิธีการประกอบเก้าอี้รุ่นนี้นะคะ ก็ง่ายๆเลย อันดับแรกเราก็ใส่ตัวพนักพิงเข้าไปก่อนนะคะ เขาจะมีรู2ด้านแบบนี้นะคะสำหรับใส่กับตัว เหล็กตัวนี้เลยค่ะ กดลงไปได้เลย ส่วนตัวเบาะนั่งนะคะ เขาก็จะมีตัวร่องตัว X ตัวนี้นะคะ แล้วก็วางให้ตรงกับตัวร่องตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วก็นั่งลงไปได้เลยค่ะ เขาก็จะลงล็อก
A few moments later.
เห็นไหมคะว่าเก้าอี้รุ่นนี้นะคะ ประกอบง่ายมากๆเลยค่ะ ผู้หญิงอย่างเราก็ทำได้นะคะ ง่ายๆเลยสำหรับท่านใดที่สนใจสั่งซื้อเก้าอี้รุ่นนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อที่คอนแทคด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยว อย่าลืมนะคะ กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่อง NSB Office ให้ทางเราด้วยนะคะ จะได้ติดตามคลิปรีวิวเก้าอี้ หรือว่ามีคลิปดีๆมาแนะนำนะคะ สำหรับวันนี้ NSB ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ